สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 มีนาคม คุณได้สี่ถ้วยกลับหัวเขาได้ Magician กลับหัวนะคะวันนี้นะคะเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะเยอะนะคะ จนทำให้ไม่มีเวลาให้กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าแฟนคุณเนี่ยอยากจะชวนคุณไปไหน คุณอาจจะต้องปฏิเสธเขานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ทะเลาะกันได้ มีการน้อยอกน้อยใจกันได้นะ แฟนได้ The Magician กลับหัวนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจในวันนี้นะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยควรจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องซีเรียสนะคะ แล้วก็อย่าทะเลาะกันนะ มีไพ่ It's up to you แล้วก็ heart to heart conversation ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าเวลาจะพูดจาอะไรกับแฟนก็ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ควรที่จะพูดคุยกันนะคะอย่างเช่นถ้าไม่มีเวลาเพราะว่างานเยอะก็ควรจะบอกเขานะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะ พลังงานยังไม่ดีนะคะ